ให้ทำจิตใจเนี่ยถ้าเอาเอารัดจริงๆเนี่ย มันจะทำได้ไหมจะสั้นกว่านั้นก็ได้ อืมเวลาจะทำสมาธิ ฝึกนี่ให้ให้รู้จักสติ สติคือความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัวจิตคือความคิดศึกษาอย่างนี้ เราจะเอาจิตของเราที่คิดคิดนะเอามาไว้กับข้อธรรมกรรมฐาน แต่ว่าจะทำจริงๆแล้วมันเขานั่งสมาธิแล้ว สมมติว่าเรากราบมาลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กันนั่ง หน้าพระหรืออยู่ห้องนอนก็แล้วแต่ เราละทั้งอดีตอนาคตรู้จักมาเรื่องอดีตทุกอย่างตัดทิ้งเลยเวลาปฏิบัติ อนาคตสิ่งที่ ยังไม่มาถึงเรื่องอะไรต่างๆก็ตัดทิ้งเหมือนกันไม่ต้องมาคิด เอาแต่ปัจจุบันนี่รัดที่สุดนั่นนะ ที่สุด เดี๋ยวนี้ไม่ยุ่งทั้งอดีตทั้งอนาคตอยู่แต่ปัจจุบันว่าจิตของเรานั้นอยู่ที่ไหนเอามาไว้กับลมหายใจเข้าออก ควบคุมมีสติสัมปชัญญะควบคุมจิตให้อยู่กับลม ไม่ไปที่ไหน เรียกว่าละทิ้งหมดการงานต่างๆเวลาทำสมาธิ ละจริงๆนะละทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งเพื่อนทั้งฝูง เนี่ยเอาจริงนะนี่นะ เจ็บปวดแข้งขาอะไรทิ้งหมดเลย อืมไม่ยุ่งด้วยเลย นะตรงนี้เอาจริงเลย ขานี่มันปวดปวดท่านปวดขาดท่านขาดทิ้งลงน้ำทะเลให้ปลากินให้หมากินนะ เด็ดขาดทีนี้ เอาสงบวันนี้แหละเอาสงบได้วันนี้เลยทีเดียวถ้าทำได้นะอันนี้เด็ดขาดเนี่ย กระทัดรัดที่สุดแต่มันทำไม่ได้สิ พอนั่งเข้าไปคิดโน่นคิดนี่ใช่ไหมหาแต่เรื่องคิดก็จะ <laughs> เป็นนี่กิจ นั่นแหละกันถ้าทำจริงเลยเนี่ยถ้าทำจริงสงบวันนี้แหละรับรองเลย เอาจริงนั่นเอาจริงกระทัดรัดรัดที่สุด ต้องทิ้งร่างกายได้เจ็บปวดไม่สนใจเลย แต่ปวดขาก็ไม่ได้เนาะ วุ่นวายกับขาคุณนั่งสมาธิ มันขาจะรุดไป เวลาทำสมาธิเวลาไปดูหนังสามชั่วโมงครึ่งไม่กระดุกกระดิกเลย ไม่ปวดเลยขา โอ้มันยุ่ง เวลาพาทำดีแล้วมันไม่เอาเนี่ยนี่ เวลาไปฟังเพลงเหมือนกันโห นี่กี่ชั่วโมงมันก็ไม่กระดุกกระดิก ตรงนี้สิ ละได้อยู่เข้าใจไหม เวลาไปเล่นไพ่ระวังแล้วนี่ไปคาสิโนเนี่ย ไม่ได้นั่งเก้าอี้นั่งยองๆมุดคืนยันรุ่งมันยังไม่ปวดขามัน <laughs> นั่นแหละเอาจริงอย่างนั้นนะ นั่นแหละจิตมันไม่ยึดเข้าใจบ่ ไม่ยึดที่ขาไม่ยึดที่อื่นจิตมันก็เลยอยู่สงบ อยู่กับข้อธรรมกรรมฐานนั่นนะ
เอ่อถ้าพูดถึงเรื่องอายตนะที่ จะใช้
โอ้อันนั้นคือ <laughs> อันนั้นเป็นวิปัสสนากรรมฐานสูงแล้วเรียนมหาวิทยาลัยแล้ว อายตนะ อันนั้นแหละมาเทศเมื่อคืน <laughs> เมื่อคืนวานเมื่อคืน ที่ผ่านมาในเทศไตรลักษณ์ หนุ่มบนดอยภูเขาวัดอาจารย์ ประสันโน อันนั้นธรรมะสั้นสูงต้องทำสมาธิก่อน จิตใจสงบก่อนจึงเรียนอายตนะเพราะจะชำระกิเลส เพราะกิเลสมันเข้าตาเนาะ อย่างว่าประตู ปิดไม่ดีนะเข้าตานะ ให้ลองดูนี่นั่งอยู่นี่เข้าร้านขายจิวเวลรี่นี่เห็นแหวนเพชรสายแขน โอ้เงินดอลลาร์ดิ้น กระเป๋าดิ้นบุบบุบ กิเลสมันเข้าตาก่อน โอ้เรียนนี่คือสวยแต่สายแขนนี่คือสวยเลยสายสร้อยนี่สวยแล้ว เอาละบัดนี้นี่นี่เข้าตาแล้วกิเลสเข้าตาก่อน วันนี้เข้าหูได้ยินเสียงเพลงมันนี่เข้าหูอีกแล้ว นี่อายตนะ แล้วเข้าจมูกอีกใช่ไหมเนี่ย เขาเขียนอะไร <laughs> เขียนเอาไว้ได้ฝาไว้น่ะนะ เขาเขียน perfume หมอเข้าจมูกโอ้ <laughs> ของฝรั่งเศสบอกคือของอังกฤษอเมริกา อยากได้เนาะเข้าจมูก ดิ้นในริมรถระวังให้ดีนะในเมืองนี่นะ ถ้ามีร้านขายอาหารอยู่โน่น ในเมือง เขาย้ายไปพุ่นนะ ไปอำเภออื่น นั่งขับรถไปกินตามไปกินนะ <laughs> ติดรถเข้าใจบ่มันเข้าเข้าลิ้นนะกิเลส มันเป็นอย่างเงี้ยนะ ใจถูกต้องโพธพะ เวลาจะมาวัดนั่งพรมอย่างนี้ยังดีนั่งวัดมานั่งกระดานแป้นไปด้วย <laughs> ญาติโยมต้องหาอะไรมานั่ง มีเสือเท่านั้นเนี่ยไม่มีพรมอย่างนี้หรอก นั่งทนก็ทนนั่งฟังเทศน์ ใครถูกต้องโพธพะพอมานั่งอยู่วัดใช่ไหม เจ็บก้นคิดถึงที่นอนเจ้าของอยู่บ้านมันจะสงบตรงไหน <laughs> กายก็อยู่วัดใจก็อยู่บ้าน <laughs> อ่านั่นเป็นงี้ เขาเรียกติดโพธพะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เป็นอายตนะสิบสองอย่างก็รวมลงไปอยู่ที่ใจ ทุกอย่างก็ลงไปอยู่ที่ใจเพราะนั้นนะ ใจเป็นใจต้องการจะอยากได้ ตรงนั้นแหละอยากอยู่สมปรารถนา อันนั้นอายตนะ มันผัสสะคือกระทบก็มีเวทนาไหม